สวัสดีครับ สวัสดีตอนเช้านะครับ วันนี้มาชมช้างเดินออกกำลังกายกันนะครับผม นี่เชือกแรกก็จะเป็นแม่สายนะครับ นี่ควานใหม่ของเรานะนี่ควานใหม่นะครับ อ่าชื่ออะไรครับควานใหม่อ่ะชื่ออะไร
ชื่อซีมอนครับ
สีมนนะครับ อันนี้ดูแลได้กี่วันละ
ได้สิบวันแล้วครับ
สิบวันแล้วเนาะอ่านี่ฮะจะเป็นแม่สายของเรานะครับ ซึ่งเป็นช้างพิเศษนิดนึงนะครับ เนื่องจากตาข้างขวานะครับ ไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่นะครับผมเนี่ยแต่ก็ถือก็เข้าขากันได้แล้วนะครับผมนี่เป็นช้างพังนะครับ อาจจะหาควานง่ายอยู่นะครับนี่ฮะข้างบนนะครับก็จะมีช้างเดินออกกำลังกายกันเยอะนะครับ ด้านบนนะครับ เดินอ้อมมาทางนี้นะครับ แล้วก็อ้อมมาแล้วก็มาเจอตรงถนนตรงนี้นะครับ ผมไปกันเลยครับเอานะครับ เราก็นี่ครับเดินออกกำลังกายโอ้โหนะควานควานกับช้างนะครับ โอ้โห เอาอะไรกันมานะครับนั่นดูครับมีหญ้าหอบมาด้วยนะครับ ผมวันนี้นะครับ อันนี้จะเป็นที่อยู่ของควานนะนี่นะอันจะเป็นแม่แสงพลอยนะครับ ดูแม่แสงพลอยนะครับ ผมโอ้โหนะครับ สีดอล้านคำนะครับนำหน้าเลยนะครับ ควานก็หอบหญ้ามาด้วยนะครับ วันนี้ นี่สีดอล้านคำนะครับ ผม กับสีดอสองพันนะครับผมนี่นะ วันนี้เดินออกกำลังกายครับ พบหญ้ามาด้วย โอ้โห ไปเอาหญ้าที่ไหนวะเนี่ย
จะไปจำได้แล้วก็มาให้
อ๋อจับไม่ได้นอนเลยขึ้นบนให้ควานจับไปด้วยอ่าสีดอล้านคำนะครับผมกับสีดอสองพันอันนี้เป็นพ่อเดียวกันนะสองเชือกนี้นะครับ แต่คนละแม่นะครับผมเอานะครับก็จะมีอีกเชือกหนึ่งนะครับ นี่จะเป็นพังน้อยนะครับ <laughs> พังน้อยนะครับ นี่น้อยลูกดกนะครับแม่น้อยลูกดกกับโชคดีนะครับ ผมนี่กับพี่กรณ์นะครับ นี่จ้อยนะครับ ผู้ดูแลนะคุณกรณ์พายน้อยอยู่ไหนพายน้อย
ตกมัน
ตกมันแล้วเหรออ่าพายน้อยตกมันนะครับ นี่คุณกรณ์นะโชคดีนะครับ ผมอันนี้จะเป็นพลายนาโบนะครับ ควานนะครับ ควานนายยอนของเรานะครับ ผู้ดูแลครับพลายนาโบนะครับ ผมนี่สง่างามมากนะครับ
นาโบ
ก็เดินออกกำลังกายกันนะครับ ทุกเชือกนะครับ
จะสู้จะสู้สุขภาพช้างนะอย่าง
ครับ อันนี้นะครับเราช่วงช่วงรอช้างเดินนะครับ มาชมแสงพลอยหน่อยนะครับ แสงพลอยนี่นะครับอ้วนกลมนะครับ คอสั้นหน้าใหญ่หูใหญ่นะครับ เป็นช้างลักษณะที่สวยงามมากนะครับ เป็นช้างนิสัยดีนะครับ กางหูแบบนี้ไม่ใช่อะไรนะครับ เป็นช้างที่นิสัยดีนะครับ เชือกนี้นักท่องเที่ยวมาจับมาขี่ได้เลยนะครับ เป็นช้างที่อยู่กับนักท่องเที่ยวได้ดีมากนะครับผม แสงพลอยนะครับผมอ้วนกลมนะครับนี่วันนี้ก็อยู่ในโรงนะครับผม อากาศเย็นนะครับ ภาคเหนือของเรานะครับ ดูครับแสงพลอยนะครับ <coughs> นี่นะครับก็ ตอนนี้ช้างแต่ละเชือกเดินออกกำลังกายครับด้านบนนะครับ เห็นไหมครับ นี่ครับพี่แบร์นะฮะไงพี่แบร์ดอกดินอยู่ไหนครับลูกพี่
ดอกดินอยู่ป่า
อยู่ป่าเหรอ
ครับผม
วันนี้ทำอะไรครับวันนี้
ไม่ทำอะไร
มาถ่ายรูปช้างเหรอวันนี้มาเป็นช่างภาพเหรอ
ใช่
เออพี่แบร์นะครับนี่เอ่อพี่แบร์แล้วเป็นอาวุโสมากนะครับนี่รอบรู้เรื่องช้างนะครับ รู้ทุกอย่างนะครับ นี่ใช่ไหมพี่แบร์ <laughs> นี่นะดูการย่านกระเป๋านะครับ โอ้การแต่งตัวนี่แหละ ควานช้างสมบูรณ์แบบนะครับ ผมต้องแต่งตัวแบบนี้นะครับ ดูครับนี่ไม่ว่ารองเท้านะครับ ชุดนะครับ กระเป๋านี่ขาดไม่ได้ ข้างในมีอะไรเนี่ยลูกพี่ เยอะแยะ
มีเยอะๆ
<laughs> มี
ที่ผมมีก็คือคาถา
<laughs> ของมีเพียบนะครับ ด้านในนะย่ามนี่คือผลิตเองนะ
ทำเอง
คือย่ามอย่างนี้นะครับ คือเปียกน้ำได้นะครับ แห้งเร็วมากนะครับผม เอานะครับ ตอนนี้นะช้างก็เริ่มเดินทยอยออกกำลังกายแล้วนะครับ ผมนี่นะครับอ่าพี่ควานนะครับ รุ่งฟ้านะครับผมอ้าววันนี้รุ่งฟ้านะครับนี่กับควานอซอนะครับผม วันนี้ไม่นั่งคอนะครับ วันนี้เดินกับช้างนะครับยังไงอซอ <coughs> เอาลูกสาวมาเดินออกกำลังกายเหรอวันนี้
ครับกำลังกาย
แม่ลูกสาวนะอ้วนกลมมากนะครับ นี่จะเป็นบางขวัญนะครับผม โอ้โหนะฮะกับควานเต่าของเรานะครับอ่าชื่อเต่านะ
สวัสดีครับ
เต่าเข็มขัดนะครับ <laughs> ต่อสมชาย
เต่าสมชายครับ
<laughs> เอานี่ไง แม่วันเพ็ญนะครับ แม่ขุนศึกนะครับโอ้โหหอบหญ้ากินไปด้วยนะครับ วันนี้ ดูดิครับ <laughs> ดูครับดู ท้องใหญ่มากเลยนะครับอ้วนกลมนะแม่คุณศึกนะครับผม เอานะครับนี่ครับทองเพิ่มนะครับ ควานคุณแหลงของเรานะครับผู้ดูแลนะครับผม พลายทองเพิ่มนะครับ อ่าหนุ่มหล่ออีกเชือกหนึ่งนะครับอนาคตไกลนะครับ นี่นะครับ ก็เดินออกกำลังกายนะครับผม อ่านี้จะเป็นอ่า พลายสยามนะครับนี่ควาน ควานแดงของเรานะครับ ผู้ดูแลนะครับผมนี่นะครับช้างอายุสิบปีเองนะครับแต่งายาวเร็วมากนะครับนี่ โอ้โหนะครับวันนี้ออกกำลังกายนะครับ ดูฮะ หอบเสบียงนะครับหอบของกินไปด้วยนะครับผมนี่นะครับผม อันนี้กลับไปที่ที่ปางนะครับก็จะไปอาบน้ำ ก็จะอยู่ด้านในนู้นนะครับผม ที่ช้างอาบน้ำนะครับ อ่ะอีกเชือกหนึ่งนะครับก็จะเป็นแม่มูลนะครับนี่ ควานพี่อนันต์ของเรานะครับ วนกลมหอบหญ้ามาด้วยนะครับนี่ ช้างพังก็จะกินประมาณนี้นะครับมัดหนึ่งนะครับผม ถ้าถือหลายมัดก็คงจะทิ้งขว้างนะครับผม นี่ก็ค่อยกินนะดูฮะ ดูเขากินนะฮะกินได้นะครับดู เขาก็หยิบมาทีละเส้นนะครับมากินนะฮะ <laughs> นี่ คือช้างแต่ละเชือกยังไม่อาบน้ำนะครับเนื่องจากอากาศเย็นนะครับผม ควานบางคนก็จะอาบน้ำตอนเช้าบางคนก็อาบช่วงบ่ายๆนะครับเนื่องจาก อากาศหนาวนะครับเย็นนะครับน้ำจะเย็นมากนะครับผม เอานะครับอีกเชือกหนึ่งนะครับ แม่ช่วยนะครับผม
ไม่เหมือน
ควานนายคำนะครับผมผู้ดูแลนี่ก็มีหญ้าอีกแล้วนะครับ
มีอ่องอันนี้มีอ่องคำ
<laughs> อ่อนคำนะครับนี่โอ้นี่ กินหญ้าเหมือนกันนะครับกินได้นะครับ
ใช่มีอ่องไลนะ
<laughs> โอ้โหนะครับเดินออกกำลังกายกันนะครับ
โอ้อันนี้แค่ออนไลน์ ใช่มีออนไลน์
อ้าวนี่จะเป็นแม่วันเพ็ญสองนะครับผมเอาแม่วันเพ็ญหนึ่งนะครับ ชื่อแม่วันเพ็ญเหมือนแม่คุณศึกเลยนะครับ นี่นะครับ
ไปเพื่อ
นี่จะเป็น ตะและนะครับผม ผู้ดูแลนะครับตะและดูแลสองเชือกนะครับอีกเชือกหนึ่งนี่นะแสงพลอยนะครับผมนี่ อ่านี่กินหญ้ากินหญ้า นี่อาบน้ำเรียบร้อยนะดูผิวอาบน้ำก็จะดูผิวดำๆนะครับ เนื่องจากอาบน้ำมาแล้วนะครับผม นี่แสงพลอยของเรายังไม่อาบน้ำนะครับ รอพี่ควานอยู่นะครับดูแลสองเชือกก็ ประมาณนี้นะครับคือเราต้องดูแลเชือกใดเชือกหนึ่งก่อนนะครับแล้วก็กลับมาดูแลอีกเชือกหนึ่งนะครับ เอานะครับอันนี้จะเป็นคุณยายคุณศึกครับคุณยายแม่มาของเรานะครับผมนี่ อ่านี่ครับแม่มาควานซออีนะครับวันนี้ไปไหน อ๋อจะไปอยู่ด้านล่าง โอ้โหนะครับนี่ ซออีของเรานะครับ
เดี๋ยวก็ปลุก again เด็กรถเนี่ย
รถเสีย ควานของเรารถเสียอีกแล้ว <laughs> เอานะครับนี่จะเป็น คำแสนนะครับผมพังคำแสนนะครับ นี่ครับควานติ๊บของเรานะครับผู้ดูแลก็ดูแลสองเชือกเช่นกันนะครับ อีกเชือกหนึ่งจะเป็นจันน้อยนะครับผมนี่ออกกำลังกายนะครับ เช้าเช้าแบบนี้นะครับนี่เพื่อสุขภาพของช้างนะครับผม อากาศดีครับช้างก็จะอารมณ์ดีครับเดินออกกำลังกายตอนเช้านะครับ ช้างก็จะได้อารมณ์ดีไม่เครียดด้วยนะครับผมได้ออกกำลังกายกัน ไปด้วยกันนะครับผม เอานะครับ อันนี้จะเป็นพี่สอนของเรามาอีกเชือกหนึ่งนะครับผมนี่พี่สอนเรา
สอนชัยเมฆวิเชียร
เดี๋ยวมาแบบฮิปฮอปนะครับผม อ่านี่ ชื่ออะไรช้างชื่ออะไรนะลืมไปแล้ววะ
เพิ่มพูนครับผม
เพิ่มพูนนะครับนี่พี่สอนของเรานะครับก็ดูแลมีนาอีกเชือกหนึ่งนะครับวันนี้ก็หอบหญ้ามาด้วยเช่นกันนะครับ
ทุกคนที่ดูแลของเขาเนี่ยจะมีทรัพย์เพิ่มพูนทุกวันนะครับ
โอ้โห
ให้สมชื่อนะครับ
โหนะครับ
อีกเชือกหนึ่งก็เป็นชื่อมงคลนะฮะ
มีนา
อ่าขึ้นต้นด้วยโมม้าครับ
หมอม้าคือมีเงินมีทอง
ครับ ครับ
โอเค แล้วแล้วมียังควานอ่ะ
มีผมมีทรัพย์สิน กินจนกว่าวันตายเลยแหละแต่ว่า
อ่าฮะ
ผมต้องตายวันพรุ่งนี้นะ
<laughs> เอานะครับอีกเชือกหนึ่งก็เป็น ช้างพลายหนึ่งนะครับนี่ควาน ใจสวยนะครับ งายาวนะครับผม พลายหนึ่งนะครับนี่นะฮะงายาวมากนะครับงายาวที่สุดที่ปางนะครับ ใจสวยนะครับ
มันถึงมันถึงมันถึงที่
<laughs> ออกกำลังกายกันนะครับ โอ้โหนะครับนู่นนะครับไปแล้วนะครับ กลับที่ปางกันนะครับผม กลับไปกินหญ้าต่อนะครับ เอานะครับก็มาอีกเชือกหนึ่งนะครับแม่พรทิพย์นะครับผมโอ้โหแต่ละเชือกนี้ต้องบอกว่าพบเสบียงมาด้วยนะครับ อันนี้ควานใหม่นะครับ ควานใหม่ชื่ออะไรครับควานใหม่นะครับชื่ออะไร ชื่อกันเหรอครับ โอ้ชื่อหล่อเหมือนกันนะเนี่ยชื่อดารานะเนี่ย
รอเหมือนคน
พรทิพย์นะครับ
ละ
อือหือไอ้ควานใหม่ควานใหม่พรทิพย์ของเรานะครับนี่ อันนี้จะเป็นออก้านะครับพีโอของเรานะครับนี่ควาน โอนะครับผม นี่ได้กำลังครับทั้งคนทั้งช้างนะครับ <laughs> เดินไปด้วยนะครับออกกำลังกายกันไปด้วยนะครับทั้งคนทั้งช้างเลยนะครับผม นี่นะครับผม เอานะครับก็น่าจะปิดท้ายด้วยท้องไทยนะครับพลายทองไทยกับควานนะครับ ระยางนะครับผมระยางนี่ควานผู้ดูแลท้องไทยของเรานะครับ เป็นช้างหนุ่มที่มีงานะครับผมช้างพลายนะครับผมก็ ดูการหอบหญ้านะครับดูการยกหัวเนี่ยโอ้โหนะครับ ดูหล่อดูเท่อย่างเลยนะครับนี่นะฮะ ก็ปิดท้ายด้วยทองไทยแล้วกันนะครับ ก็จะมีอยู่นะครับ ช้างเดินนะครับ เราก็ เราก็จะไปแล้วนะครับ ผมวันนี้ก็ปิดท้ายด้วยทองไทยนะครับ ผมหนุ่มหล่ออนาคตไกลนะครับ ผม อายุยังน้อยอยู่เลยนะครับ เชือกนี้บอกเลยว่ายังน้อยมาก ไปแล้วนะครับนู่น งาสวยนะ นี่นะครับ ทองไทยนะครับผม ทองไทยไกลแล้วนะครับ นี่ครับทองไทยนะครับผม หนุ่มหล่ออนาคตไกล นี่หอบหญ้าเก่งนะครับ เชือกนี้บอกเลยว่า หอบหญ้าเก่งนะครับ ผมนี่ไปแล้วนะครับ กลับไปกินหญ้าที่ที่หลักนะครับ ออกกำลังกายตอนเช้านะครับ ผม เอาละครับ ก็ยังไงก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับ ฝากติดตามกันเยอะๆนะครับ เป็นกำลังใจให้กันนะครับผม สวัสดีนะครับ